ก็แล้วแต่มันเป็นประสบการณ์อะค่อยๆ ให้คนเผื่อคนดูอะงั้น พี่ต้องเคยถือกระป๋องเงี้ย <laughs> แล้วก็หัดอยู่ที่บ้านอะเพราะเป็นคนชอบเอาไมค์ออกเหมือนกัน คิดว่าเสียงดัง แต่ไมค์มันเลย range ใช่ไงมันไม่รับเสียง
ใช่
<laughs> มันต้องดังมากที่สุด
ครับถ้าเกิดอย่างไปขึ้นบนเวทีแล้วลืมตัวจริงๆคือว่า ถ้าไม่เกิดถ้าเกิดนิ้วไม่เกินฟีตได้ไหมครับ
ยังไงนะคะลูก
หมายที่ว่าอย่างวงไหนเนี่ยครับคือจับภายในตรงนี้ได้ไหมครับ
ก็อย่าไปยุ่งกับหัวไมค์เลยอะง่ายๆมันมีฐานตั้ง
ทิ้งหัวไมค์ผ่านเลย
คือมันมีฐานตั้งเยอะเนาะจะเล่นอย่างเงี้ยแถวๆนี้ทำตรงนี้ก็ได้แต่ว่าอย่าแบบเนี้ย
จะดีกว่า คือ จริงๆแล้วว่า จับก็ได้แต่เคยจับแล้วเจอ feedback ไหมอะ ยัง ถ้าเจอ feed เข้าไปยังจะเลิกจับเลย
มัน คือในไมค์เนี่ยถ้าถอดได้เนี่ยมันจะมีเป็น voice อยู่ตรงนี้นะถ้าสมมติ voice มันจะอยู่แค่ประมาณตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย
มันไปรับตรงนั้น
ถ้าเราไปจับปุ๊บเนี่ย character เสียงอย่างที่บอกไงมันจะเปลี่ยน
ค่ะ
แทนที่เขาปรับ sound engineer เขาปรับให้เราโอ้โหเสียงหล่อมากเสียงนุ่มมากปุ๊บหมดเลยที่ปรับมา จบกัน
เนอะเราพูดเรื่อง ear เลยแล้วกันนี่พูดเผื่อไปวันเสาร์เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอร้องอะไรอาจจะไม่ เราต้องเช็ค
นี่เอมา
มอนิเตอร์ แล้วก็มี ear monitor ซึ่งคาดว่าจะได้วันพฤหัสโชคดีมากๆ ก็หัดก่อนในบ้านเลยว่า นะฟังข้างหนึ่งแล้วเป็นยังไงไงหูข้างนี้ควรจะเปิดเผื่อดูฟังคนดู feedback คนอื่นด้วยคือบางทีพอใส่สองข้างมันอยู่โลกของตัวเองมาก นะคะก็จะมีมาให้หัดวันพฤหัส แล้วก็วันจริงเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ร้องน้อยที่สุด2รอบน้อยมาก
ใช้เวลาให้มีประโยชน์ที่สุด
1รอบแรกนี่พี่รีบพูดก่อนนะเผื่อนะเดี๋ยวเราก็
ครับ
รอบแรกเฉพาะร้องอย่างเดียวไม่ต้องสนเรื่อง blocking อะไรทั้งสิ้น เพื่อจะเช็คว่าเยที่เราได้ยินเสียงเราชัดไหมได้ยินเสียงดนตรีไหมมอนิเตอร์ข้างหน้าโอเคไหมแล้วก็ร้องไปแล้วค่อยๆเดินก็ได้ นั่นคือรอบแรก